นอกจากที่ทหารจะไปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ จริงๆ หลายหน่วยทหารเนี่ยก็มีโครงการในการปลูกพืชผัก หรือผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการนำผลผลิตต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ออกมาจำหน่ายให้กับกำลังพลแล้วก็ชุมชนรอบค่ายในราคาถูกบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการระบาดของโควิด -19 ค่ะ กำลังพลสังกัดมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นำผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมี ในโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์และโครงการฐานพันธุ์ดีของค่ายสุรศักดิ์มนตรี ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดผักเชียงดา เห็ดฟาง หน่อไม้ ผักบุ้ง ผักชะอม รวมถึงไข่เป็ดนำไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนใส่รถขึ้นไปเลยนะคะ ผลิตผลต่างๆ เหล่านี้นั้นล้วนสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะนำออกไปจำหน่ายให้กับกำลังพลและก็ประชาชนในราคาถูก เป็นการอำนวยความสะดวกในช่วงที่ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ในช่วงของการระบาดโควิด -19 แล้วก็จะได้ช่วยเหลือกำลังพลด้วยนะคะ ให้ได้รับประทานได้บริโภคของดีมีคุณภาพปลอดสารพิษในราคาถูกลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปกันถึงที่แบบนี้เลยค่ะ